ทำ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  นี่คือกล่องของ Zenfone สาม Ultra ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส
แล้วเครื่องล่ะ
โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อยู่ข้างในหรือเปล่าเปิดดูซิ
ถูกต้อง เฮ้ยเก่งนี่หว่า
แสนรู้มากเลย เอาเปิดซิเปิด
จะมาเล่นตัวเองด้วยแสนรู้มากเลยฟูแอปนี่คือหน้าตาของ เครื่องภายในนะครับจะเห็นว่า
อย่าเอียงเยอะนะคะพี่ เดี๋ยวร่วงลงมา
เฮ้ยไม่หล่นเขาเอามือรองไว้
จริงเหรอ <laughs>
นี่ชูแอป
นี่มันคือแท็บเล็ตหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ หกจุดแปด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้
แต่เขาก็ยังเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนกันอยู่นะคะ แต่ว่าที่ทำหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าทางค่ายเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับตอบโจทย์ entertainment
อ่าใช่นะครับ
แบบเต็มตัว คือดูหนังฟังเพลงจะ YouTube จะแบบว่า โอ้ยได้หมดทุกอย่างสิ่ง
ทุกสิ่งอย่างเพราะว่านอกจากเป็นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วเต็มตาคอมพิวเตอร์ Full เอช ดี และยังมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอที่มีระบบเสียงแบบใหม่ที่ใช้แม่เหล็ก ห้า ชุดในการขับเสียงออกมาให้มันดังอลังการ
อ๋อ แล้วเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง surround ด้วยนะคะ
อ่าใช่แล้วครับอ่ะลองไปถือไว้ก่อน
โอ้โอ้อย่า
เวฟ อย่าใจเย็นใจเย็นไม่มีตังค์ไปใช้เขานะถ้าตกเนี่ย
อันนี้เครื่องจริงหรือ mock up จะได้ระวังอ๋อโอเค
เครื่องจริงเครื่องจริงใช้งานได้นะครับอ่ะ
โอเค โอเคโอเค
มาดูที่ตัวกล่องก่อนไม่ใช่ไฮโซแค่เครื่องตัวกล่องก็มีความ
ค่ะ อ๋อ
ล้ำหรูด้วยนะครับนี่คือลิ้นชัก
glossy คือกล่องเนี้ย พอเวลาเอามือถือออกมาสามารถเอาไปใส่เครื่องเขียนตั้งไว้บนโต๊ะได้ทันที
คือมีลิ้นชักอยู่ด้านล่างด้วยนะครับคือเปลี่ยนเป็นเครื่องสำอางก็ได้
เออดีจัง <laughs> ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีทั้งตัวอะแดปเตอร์นะคะ
ฟ้าชาร์จ
มีหูฟังอ่ะแล้วก็มีตัวคู่มือ
อ่ามีหูฟังนะครับมีเซนเอียใช่ไหม
นะคะ
ประมาณนี้แหละนะครับอ่ะกล่องมันเลิศหรูอลังการมากเลยอ่ะ
อ่านะคะอยากได้งั้นพี่ก็เก็บกล่องไว้
อยากได้กล่องอ่ะ
เดี๋ยวน้องเก็บเครื่อง ก็แค่นั้นเอง
อืมไม่ใช่เปล่า
เอามาดูรอบๆตัวเครื่องกันหน่อย น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ก็มันใหญ่ก็ต้องน้ำหนักเป็นธรรมดานะครับแบตก็ระดับ
เออแล้วมันก็เต็มเต็มเต็มมือเลยมากเลยอะ
สี่พันมิลลิแอมป์เลยนะ อืม
เออ นะคะ ก็เจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์เป็นเอ่อ signature ของทางตัว Zenfone สามแล้วแหละ ก็เป็นโลหะกระจกเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีการตัดเนี่ยตรงขอบนะคะ วิบวับวิบวับแบบนี้
ใช่แต่ว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันจะไปคล้ายของฝั่งตัว Zenfone สาม Deluxe
อ่า
ฮะ ก็คือเพราะว่าเป็นด้านหลังจะเป็นโลหะทั้งชิ้นเลย
นะคะเป็นแบบนี้
ครับ
ฟึ้ม
แบบนี้เลยนะครับ
นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม
ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะไม่ใช่สแกนนิ้วนะเพราะว่าถ้าเป็น
เพิ่มลดเสียง
Zenfone สามเนี่ยตรงนี้จะเป็นปุ่มสแกนนิ้วซึ่งไม่ใช่
จะอยู่ข้างหลัง อันนี้ปุ่มสแกนนิ้วอยู่นี่ชวิง
อยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านล่างนะครับเออเป็นปุ่มกด
อ่าตรงนี้นะคะ
นะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเจ้าตัวนี้เน้นเป็นสำหรับ Entertainment โดยเฉพาะ เห็นเขาบอกว่าจอตัวนี้มันให้การแสดงผลได้เท่ากับ สี่ เค ในท้องตลาดด้วยปะ
เออไม่เชิงนั้นประมาณว่าเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของการแสดงภาพมากกว่า
อ่า
ที่จะเอ่อมีความคมชัดในเรื่องของเวลาเราดูพวกภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยจะโอเคนะฮะ
อืม เขาบอกว่ามีชิปกราฟิกที่เทียบเท่าเทียบเท่านะ
อ่าถูกๆประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ากับตัว สี่ เค ในท้องตลาดนะคะ
ใช่แล้วก็มีการปรับเรื่องของภาพวิดีโอที่ดูเนี่ยให้มันคมชัดแล้วก็ไม่มีการกระตุกเวลาเราความความละเอียดสูงๆจะมีการกระตุกประมาณนี้
แล้วก็นอกจากนี้สเปคตัวนี้ก็จัดมาให้ค่อนข้างจะโอเคนะคะ อยู่ที่ แรม สี่ กิกะไบต์นะคะโดยความจำภายในตัวนี้ให้มาเท่าไหร่คะ
อืม หกสิบสี่กิกะไบต์ครับ
แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้
ใช่ชิปเซ็ตก็เป็น Snapdragon หกห้าสองนะครับแล้วก็รองรับการ Standby สามจี ทั้งสองซิมด้วย
อืม นะคะ แล้วตัวกล้องกล้องหลังตัวนี้ก็คือจะเหมือนตัว Zenfone สาม Deluxe เลยถูกปะคะ
ใช่แล้วครับเป็นกล้องเกรดเดียวกันความละเอียด
ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล
มาพร้อมกับระบบกันสั่นนะครับแล้วก็มี Tritech Focus
หลายๆคนเริ่มงง Tritech Focus มันคืออะไร
ก็เป็นเรื่องของเอ่อมีการใช้เทคโนโลยีสามอย่าง
ค่ะ
มาร่วมกันก็คือ Laser Focus
อืม
Phase Detection Auto Focus นะครับแล้วก็มีตัว Motion Tracking
Motion
คือตามถ่ายตามถ่ายอุปกรณ์ไอ้สิ่งที่เคลื่อนไหวในเฟรมกล้องนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าโฟกัสได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วทั้งระยะใกล้ไกลแล้วก็วัตถุที่มีความเคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละนะคะ ก็คือครอบคลุม
ใช่
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเน้นเรื่องของ Entertainment ใช้งานได้หลากหลายตามสเปคของมัน เพราะฉะนั้นเรื่องของแบตเตอรี่ก็ต้องอึดด้วย
ถูกต้องครับตัวนี้ก็แบตเตอรี่ สี่พัน กว่ามิลลิแอม
สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็มาพร้อม fast charge ด้วยนะคะ
โอ้แม่นมาก อ๋อใช้ข้อมูลแม่นมากเลยอ่ะ
ชาร์จเร็วมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับตัวนี้ก็ชาร์จเร็วครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
นะครับจากศูนย์เลยนะคือจากศูนย์เนี่ยสองชั่วโมงเต็มแล้ว
จากศูนย์ไปถึงศูนย์เนี่ยนะ
เป็นร้อยสิครับ
อ๋อ นะคะ สองชั่วโมง
อืม
ถามพี่พัฒน์บ้างดีกว่า ตอนนี้เอาไปใช้เอาไปลองเล่นแล้วประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไงบ้าง
จากที่ลองใช้งานแบบหนักๆโหดๆเลยคือเปิดจอทั้งวัน
เอาไปนั่งทับ
โปเกมอนโกทั้งวันไม่ใช่
อ๋อ
อะไรไปนั่งทับคืออะไร
นั่นมันหนักไปใช่ไหม
เออมันไม่ใช่แบบนั้นสิคือลองเทียบกันแล้วนะครับกับตัวพวก Zenfone สามตัวรุ่นเล็กๆของเขานี่แหละ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าไอ้แบตเตอรี่อาจจะมากกว่าก็จริงแต่ว่านี่หน้าจอมันใหญ่อาจจะกินแบตแล้วกินไฟมากหน่อยเพราะต้องให้ความสว่างเยอะนะ
อืม ค่ะ
ก็คืออายุการใช้งานก็จะใกล้เคียงกันคือประมาณเล่นแบบเปิดจอยาวๆโปเกมอนโกประมาณสี่ชั่วโมง
อืม
นะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็เรื่องของการใช้งานทั่วไปนี่ลื่นไหลโอเคเลยทีเดียวครับเรื่องของกล้องก็โอเคถ่ายได้ออกมาได้สวยแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องของการปรับภาพโฟกัสหรือการปรับโทนสีเนี่ยด้วยเทคโนโลยีใหม่ของทาง
ค่ะ
ASUS ที่เขาใส่มาในกล้องของ Zenfone สามทั้งซีรีส์เนี่ย
อืม
ก็ภาพสีที่ดีขึ้น
ค่ะ ก็ถือว่าประสบการณ์การใช้งานโดยรวมดีเลยทีเดียว
ใช่ครับแต่จะมีเรื่องของความอุ่นๆความร้อนนิดนึงเพราะว่าไอ้ตรงนี้แหละขอจับนิดนึงมา
ค่ะ จับอะไร
ขอจับเครื่องสิ
อ๋อ
อื่นไม่อยากจับหรอก <laughs> เอาจริงๆแล้วนะนี่นะครับ
โอ้ย
คือตัวเครื่องเนี่ยเวลาใช้งานไปนานๆไปออกกลางแดดบ้างอะไรบ้างเพราะต้องไปเดินเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
เอ่อความอุ่นความร้อนเนี่ยมันมันอยู่ในโซนที่แบบเราเป็นโซนที่เราถืออ่ะ คือช่วงเนี้ย
อ๋อตรงมือพอดีเลย
ช่วงเนี้ยเออนะ
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยแบบรู้สึกว่า บางคนถือรู้สึกว่ามันร้อนไปหน่อย
อืม
ในบางครั้งครับเพียงแต่ว่าเอาจริงก็ไม่ร้อนมากขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกอุ่นได้ง่าย ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือก็ทำงานได้เร็วครับค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่
แล้วตั้งแต่ใช้มานอกจากความอุ่นแล้วเนี่ย มีอะไรที่รู้สึก เอ้ย อีกนิดนึงน่ะ ยังปรับยังแก้ได้อีกมีไหม
ก็มีเรื่องแบตนี่แหละ
อืม
คืออยากให้มันอึดมากกว่านี้อีกนิดนึง
คือไหนๆให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แล้ว
ใช่ อยากให้มันถือเล่นได้นานกว่านี้นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะดูหนังอะไรก็อยากให้มันได้นานกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งคือเอาจริงผมเคยประทับใจตอน Zenfone Max มามากๆ เพราะว่าตัวนั้นนี่
อ่า เน้นเรื่องแบตเลยโดย
standby ได้แบบ สามสี่ วันแบบโอ้โหเวอร์วังมากอ่ะ
คือเครื่องเล็กแต่ว่าแบตอึด แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกมันถูกชดเชยเรื่องเรื่องของหน้าจอด้วยนะคะก็อาจจะอืม
ใช่ เพราะหน้าจอใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของลำโพงอะไรอย่างงี้ก็อาจจะช่วย
ค่ะ
เป็นเรื่องของการกินแบตมากขึ้นนะนะ
นะ นี่ก็คือประสบการณ์การใช้งานที่นี่ถามพี่พัฒน์ก่อน ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับสเปคแบบนี้ การใช้งานแบบนี้พี่พัฒน์ถือว่าคุ้มไหม
เออก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป
อืม
เอาจริงเรื่องของสเปคก็มีคนติเรื่องของ ซี พี ยู ที่เป็น
ค่ะ
Snap หกห้าสองครับ
ทำไมไม่
ไม่ขึ้นไปแปดใช่ไหมเอออะไรอย่างงี้นะครับ
ไปมากกว่านี้ อืม
แต่เท่าที่ลองดูก็มันก็ยังลื่นถือว่าโอเคตอบโจทย์ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
จุดเด่นก็คือตอนนี้ตลาดเนี่ยเราหาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเอาจริงขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ยไม่ค่อยมียี่ห้อไหนทำออกมาแล้ว
ยากแล้วนะ
เหมือนกับเงียบหายไปเลย แล้วก็
ใช
รุ่นที่อ่อกมาพร้อมกับสเปคสูงๆเนี่ยยิ่งหายากไปใหญ่
อืมอืมอืม
จะเป็นแท็บเล็ตแบบราคาถูกๆ เจ็ด นิ้ว สามพัน ห้าพัน ไม่ถึงหมื่น
ค่ะ
แต่ว่าใครอยากแบบอยากได้โหอยากได้แบบจอใหญ่ด้วยสเปคแรงด้วยเนี่ย
หน้าตาดูดีด้วย
ก็จะมีตัวเลือกอยู่ไม่มากนัก Zenfone สาม
ค่ะ
Ultra ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าโอเคนะ
คือ ถ้าเกิดชอบแนวเนี้ยยังไงก็โดน ว่าอย่างนั้น
อ่าใช่ใช่
และเนี่ยแหละค่ะ ก็คือ Zenfone สาม Ultra สมาร์ทโฟนรุ่นที่หน้าจอใหญ่เน้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ entertainment วางจำหน่ายในบ้านเราที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้นะคะ แต่น่าเสียดายหมดเวลาลงแล้ว ยังไงสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation ที วี ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อติชมรายการหรือมีคำถามอะไรอยากจะถามแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางโซเชียลแบบนี้เลยครับ
แล้วเอาไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ